คลิปนี้เราจะมาดู เรื่อง mar gin นะคะ ถ้าเราเทรด forex ต้องมี mar gin นะ เพราะว่า เอ่อจำเป็นต้องมี แล้วก็จำเป็นต้องรู้ด้วยว่า ดู mar gin ให้เป็นนะ ถ้าดูไม่เป็นดูไม่ออก เอ่อเราก็จะไม่รู้ว่าเฮ้ยพอร์ตใกล้จะแตกไหมเงินใกล้จะหมดหรือยังลากไปถึงหรือกี่จุดกี่จุด แล้วเอ่อเราก็ต้องมาดูที่ mar gin ถ้า margin เหลือเยอะโอกาส เสี่ยงเอ่อพอร์ตแตกก็จะน้อยนะคะ ถ้า margin เหลือน้อยเราก็ต้องรีบเติมเงินเข้าไปเดี๋ยวพอร์ตจะแตก พอร์ตแตกก็คือหมายถึงว่าเงินเราจะหมดในพอร์ตกราฟจะลากกินเงินเราไปหมด เราก็จะเสีย เงินหมดอย่างเงี้ยเขาเรียกพอร์ตแตกนะคะอ่ะ ทีนี้ อ่ะเรามาดูเลยค่ะ margin เนาะยายพรพิมพ์เหมือนเดิมนะคะ เขียนไม่สวย อือหือ มา margin margin คือหลักประกันนะคะ คือ หลักประกันนะคะ คือหลักหลักประกันเนอะ ที่ที่โบกอะถูกหักไว้อะที่ ถูกหักไว้ หักไว้ ที่ถูกหักไว้เมื่อเมื่อเราปิดเปิดออเดอร์เมื่อเรา เมื่อเรา เปิดสิ เปิดออเดอร์ นะคะ เปิดออเดอร์ หรือ คำสั่งซื้อขาย เปิดออเดอร์ก็คือคำสั่งซื้อขายค่ะ เวลาเราเปิด buy เปิด sell อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ มา margin เขาก็จะหักทันที นะคะคำสั่ง ซื้อหรือคำสั่งขายนั่นแหละค่ะ พอเปิดปุ๊บอ้าวทำไมบางคนสังเกตอ้าวเปิดปุ๊บทำไมปิดรถปั๊บนั่นแหละเขาหัก margin ไว้นะคะ ปิดเปิดปุ๊บ สมมติเข้า buy ปุ๊บอ้าวแดงเลยเข้า sell ปุ๊บแดงเลยนั่นแหละนั่นแหละค่ะคือเขาหัก margin ไว้ก่อนเขาหัก margin ไว้ก่อน ทีนี้ ถ้าเราปิด เขาจะคืนให้โบกจะคืนให้เขาจะคืนให้ ตอนที่ เราปิดออเดอร์ เราปิด ออเดอร์นะคะ เขาก็จะคืนให้ margin เราก็จะกลับมาเหมือนเดิม ถ้าเราเสีย margin ก็จะเหลือถ้าเราปิดออเดอร์สมมติว่าเราเสียเนาะเราปิดออเดอร์ปุ๊บ margin เราก็จะน้อยลง ยอดเงินในในทุนเราก็จะน้อยลงไปตามเพราะเราขาดทุนไงเขาก็โดนหักแต่เขาก็หักเงินเราแต่ถ้าเรา ได้กำไร อ่า mar gin เราก็จะเพิ่มขึ้นเงินในพอร์ตเราก็จะเพิ่มขึ้นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่าง เช่น เราเปิดออเดอร์ อ่า เรา เราเปิดออเดอร์สักประมาณ ออน เอาพิมพ์ผิด เราเปิดออเดอร์ หนึ่งต่อ เอาใหม่สิ ยายพรพูดผิด เรามี leverage อ่า leverage ก่อน เพราะมันเกี่ยวข้องกันค่ะ เราเปิด leverage จากพอร์ตจริง สมมตินะ เราเปิด เราเปิด leverage โอ้ย คนแก่ทำอะไรก็ช้าไปหมด <laughs> สมมติว่าเราเปิด เอ่อ เวลาเราเปิดบัญชีจริงอะนะ แล้วก็ไอ้ที่ ที่ leverage ที่คลิปที่ผ่านมาที่ยายพรบอกไว้นะ สมมติว่าเราเปิดหนึ่งต่อหนึ่ง ซึ่งมันจะเยอะมากนะ อ่ะ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดู leverage เราหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ สมมติเราเปิด leverage ไว้หนึ่งต่อหนึ่ง ถ้าเราต้องการเปิดออเดอร์ต้องการเปิดออเดอร์หนึ่งหลอต โอ้เยอะไปเนาะ หนึ่งหลอต หนึ่ง lot size อะค่ะ หนึ่ง lot size เนาะ จะกดผิดอีกแล้ว หนึ่ง lot size นะคะสมมุติเราต้องเอ่อ เราต้องเปิดออเดอร์หนึ่ง lot size เราต้องใช้เงิน เราต้องใช้เงินเอ่อ ยู เอส อะมาประกัน เราต้องใช้เงิน ยู เอส ต้องใช้เงิน ยู เอส ดี มาประกันเนาะ เพราะว่า เพราะว่าตอนเราสมัคร ตอนเราลงไว้ว่าเขาจะบอกว่าจะมีแบบถามว่า เอ่อ อัตราแลกเปลี่ยนจะใช้เงิน ยู เอส ดี หรือใช้เงิน จี บี พี หรือใช้เงินยูโรมีนะคะ บางโบรกเขาจะมีถาม บางบางท่านเขาก็ใช้เงิน จี บี พี บางคนก็ใช้ยูโรนะคะ แล้วแต่เนาะ แล้วแต่นะคะ อันนี้ยายพรส่วนมากบ้านเราจะเล่นกันที่ เงิน ยู เอส ดี นะคะ เราใช้เงิน ยู เอส ดี มาประกัน ประกันเอ่อ mar gin นะ mar gin ที่มีอยู่ จำได้ไหมที่ยายพรเคยบอกว่า จำได้ไหม อ่า ยายพรเคยบอกว่า บอกว่า ออกหลอดนะคะ ออกหลอดศูนย์ ออกหลอด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์สอง อะไรประมาณนี้ค่ะ ไล่ไล่ไปเรื่อยๆจนจนแบบ จนไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งหลอดนะคะ มันจะมี ศูนย์จุดศูนย์สาม ศูนย์จุดศูนย์สี่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ศูนย์จุดสองศูนย์ จนถึงหนึ่งหลอดอะไรประมาณนี้ค่ะ จนถึงอ่ะ พรสรุปเลยเนาะว่าประมาณ หนึ่งหลอด อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ หนึ่งหลอด มากกว่าหนึ่งหลอดก็มีนะคะ ไม่ใช่ไม่มีมีนะคะ มีอันนี้ยายพรยกยกตัวอย่างแค่นี้ก่อนนะคะ อ่ะทีนี้ถ้าเรา ถ้าเราออก ถ้าเราออกหลอดหนึ่งหลอดอ่ะจะใช้เงินเยอะ จะใช้เงินเยอะ ถ้าเราออก คือเราไม่ออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์สอง อ่ะ เราออกหนึ่งหลอดเลยอย่างเงี้ย อ่ะตัวอย่างนะ เราออกหนึ่งหลอดเลย หลอดอันนี้ใหญ่เลยนะคะ ถ้าเราออกหนึ่งหลอด เราจะใช้เงิน เราต้องใช้เงิน เงิน ยู เอส ดี มาประกันนะนะคะ ยู เอส ดี ประมาณ ประมาณ หนึ่งแสนนะคะ หนึ่งแสน หนึ่งแสนเหรียญน่ะ อ่า เราจะใช้เงินประกันถึง ถึงหนึ่งแสนเหรียญเลยนะคะ แต่ถ้าเราใช้ แต่ถ้าเราใช้ leverage ถ้าเราใช้ ถ้าเราใช้ leverage leverage หนึ่ง หนึ่งต่อ ห้าร้อย ตะกี้หนึ่งต่อหนึ่งเนาะทีนี้หนึ่งต่อหนึ่งต่อห้าร้อยเราก็ลดลงครึ่งหนึ่งค่ะ หนึ่งต่ออ๋อหนึ่งต่อห้าร้อยนะคะ เราจะใช้เงิน เอาใหม่ margin เราจะลดลงตามลืมบอก อ่าฮะ margin ก็จะลดลงตาม จะลดลง ลดลงเยอะเลยค่ะลดลงเยอะเลยค่ะถ้าเราเลือก leverage หนึ่งต่อห้าร้อยเนาะ margin ก็จะลดลง ลดลงถึงห้าเท่าเลย เยอะถึงห้าเท่า ลดลงถึงห้าเท่าเลยอะค่ะอ่า ทีนี้ ไออันแรกอะหนึ่งต่อหนึ่งเนาะ ต้องต้องใช้เงินถึงหนึ่งแสน ยู เอส แต่อันนี้อันนี้จะลดลงถึงห้าเท่า จาก จากเงิน หนึ่งแสน ยู เอส ดี แสนเหรียญเนาะ ก็จะลดลง ลดลงห้าเท่า ตะกี้พูดไปแล้วนี่เนาะ อ่าฮะ เนี่ยค่ะ อ่าตัวอย่างเช่นเช่น อ่า เรา ก็ เอาหลักประกันเนี่ย อันนี้ต้องใช้ ใช้เขียน <laughs> เอา สีเขียวแล้วกัน อ่าหนึ่งแสนนะคะ อ่าหนึ่งแสนเราก็มาหาร ห้าร้อย ห้าร้อยค่ะ ก็จะเหลือ สองร้อย ถูกไหมคะ อ่า นี่แหละคือคือคือเราก็ความเสี่ยงก็ลดลงตาม เรา เราจะความเขาเรียกว่าอะไรนะ อาจจากแสนเหรียญอ่าเราลดลงมา เป็นหนึ่งต่อหนึ่งต่อ ห้าร้อยเลเวลเลตหนึ่งต่อห้าร้อยเราเราก็สูตรของเราก็คือเอา ห้าร้อยห้าร้อยหาร ยายพรเขียนผิด ตรงนี้ต้องห้าร้อยนะคะ อ่า ห้าร้อยหารหารหนึ่งแสนหารหนึ่งแสนก็จะเหลือ สองร้อยเดี๋ยวใช้เครื่องคิดเลขแป๊บนึง หนึ่งแสนไม่มั่นใจ หารห้าร้อย ถูกค่ะ เหลือสองร้อยอ่า เราก็จะเหลือสองร้อยเราก็เท่ากับว่าเราใช้หลักประกัน อ่ะ หลักประกันแค่สองร้อย ยู เอส ดี นะคะสองร้อยเหรียญเนาะอ่าทีนี้ก็จะทำให้พอร์ตเราปลอดภัยมากขึ้นอ่าการที่เราใช้ leverage น้อยๆ แล้วก็ margin เราก็จะเหลือเยอะขึ้นนะคะอ่าคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าสงสัยถามในกลุ่มได้นะคะ ถามในกลุ่มได้ยายพรจะได้อธิบายในกลุ่มจะง่ายกว่าในใต้คอมเมนต์ YouTube นะคะอ่าเดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหน้าเนาะ เพราะว่ามีเอ่อ เอฟ ซี ในกลุ่มอะถามเรื่อง forex คืออะไร เดี๋ยวยายพรจะรีบบอกรายละเอียดด่วนเลยนะคะ